สวค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูบีอีกแล้วนะคะเห็นธงชาติแบบนี้ก็น่าจะพอเราๆออกใช่ไหมมีภาษาอังกฤษเยอะๆแบบนี้ต้องเป็นวิชาภาษาอังกฤษแน่เลยวันนี้คุณครูคบีมาทบทวนเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วก็จะอธิบายใบงานเพิ่มเติมเพราะว่าคูบีคิดว่าบางส่วนเด็กๆน่าจะทําไม่ได้เดี๋ยวเราจะได้มาดูจากในวิดีโอนี้กันเนาะ,ะมาเริ่มต้นที่ประ ประเทศและธงชาติที่เราเรียนกันไปตอนแรกก่อนเราเรียนกันไปทั้งหมด6ประเทศใช่ไหมคะในหนังสือเรียนก็จะมีประเทศที่1 The United Kingdom ใช่ไหมคะ The United Kingdom คือประเทศอะไรคะเด็กๆจำได้ไหม The United Kingdom ก็คือประเทศอังกฤษใช่ไหมคะหรือที่เราเขียนกันในหนังสือเรียนว่าสาหาราชอาณาจากักรประเทศที่2ประเทศที่2เด็กๆน่าจะออกเสียงได้ ง,ง่ายๆสั้นๆเราเคยทำกิจกรรมมาแล้วก็คือประเทศสเปนประเทศที่3าธงสีแดงมีดวงดาวสีเหลืองอยู่ทั้งดวงเล็กและดวงใหญ่เราเรียกว่าไชน่าใช่ไหมคะไชน่าคือประเทศจีนค่ะต่อมาประเทศของเราเองค่ะ I'm from Thailand นะคะประเทศไทยประเทศไทยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Thailand ประเทศที่5ค่ะประเทศที่ห มีธงสีส้มสีขาวและสีเขียวและมีทำมาจากอยู่ตรงกลางนะคะเราเรียกว่าประเทศอินเดียอินเดียนะคะและประเทศสุดท้ายสีพงสีขาวและมีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลางที่เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ค่ะเขาเรียกว่าประเทศญี่ปุ่นเจแปนหรือประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะเด็กๆยังจํากันได้อยู่ไหมว่าแต่ละประเทศออกเสียงว่ายังไง เดี๋ยวคุณครูเขียนทบทวนให้ดูล้กันว่าประเทศแรกประเทศแรกคือประเทศอะไรนะ The United Kingdom ประเทศที่สองประเทศอะไรนะคะเด็กๆ Spain ประเทศที่สามออกเสียงว่าใช้อะไรนะ ใช้หนาประเทศที่สี่ไทยเหลิไม่ออกเสียงไทยแลนด์นะคะลูกไทยเลออกเสียงให้ดูมีความเป็นต่างชาติหน่อยประเทศที่ห้าอินออกเสียงสูงอินเดียและประเทศสุดท้ายเราไม่ออกเสียงว่า j จแปนเจแปนนะคะญจแปุ่นญี่ปน อ่ะอันนี้คือ6ประเทศที่เราเรียนกันไปใช่ไหมคะแต่เรามาดูกันต่อค่ะในใบงานหนูจะเห็นว่าที่คุณครูให้ทำก่อนปิดเทอมนะคะก็จะมีประเทศเพิ่มขึ้นมาอีกทั้งหมด6ประเทศไปดู6ประเทศเป็นภาษาไทยกันค่ะประเทศแรกประเทศเกาหลีประเทศที่2ประเทศสิงคโปร์ประเทศที่3ประเทศออสเตรเลียประเทศที่4ีสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ ประเทศที่ห้ามีรูปดาวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเลยประเทศเวียดนามและประเทศสุดท้ายมีเป็นรูปเหมือนใบไม้นะคะเราเรียกว่าประเทศแคนาดาอ่ะแล้วคราวนี้นักเรียนรู้ไหมว่าแต่ละประเทศภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องการออกเสียงของแต่ละประเทศกันก่อนประเทศแรกเด็กๆน่าจะชอบกัน ชอบกินมาม่าเกาหลีเด็กๆเคยกินไหมมาม่ามาม่า,มาเผ็ดของเกาหลีใช่ไหมคะประเทศเกาหลีภาษาอังกฤษเราเรียกว่าโคเรียโคเรีตัว K.O. จะออกเสียงว่าโคโคแล้วก็เรียโคเรียนะคะประเทศเกาหลีประเทศที่สองค่ะประเทศที่สอง เพื่อนบ้านเราเลยอยู่ทางด้านล่างของประเทศเราจะเป็นหมู่เกาะเกาะหนึ่งนะคะเวลาออกเสียงเราจะออกเสียงแบบนี้ค่ะออกเสียงว่าสิงคโโร์สิงคโปร์นะคะออกเสียงเร็วๆเราจะออกเสียงเป็นสิงคโโร์นะคะก็คือประเทศสิงกโโร์สิงคโโร์นะคะ ประเทศต่อมาประเทศนี้จะมีหมีคอล่าอยู่ค่ะเด็กๆรู้จักหมีคอล่าไหมหมีคอล่าจะกินใบย,ยูคาลิปตสก็ต้นไม้อยู่ตอนเราไปเที่ยวสวนสัตว์ไม่รู้ว่าเราเจอหมีคอล่ากันไหมนะคะอ่าประเทศนี้ค่ะประเทศนี้เรามาดูกันซิว่าประเทศนี้ออกเสียงว่าอะไรเด็กๆออกเสียงถูกไหมคะออสเตรเลียออสเตรเลียคุณครูเขียนค้าอ่านไว้ให้เด็กๆในใบางานแล้วนะคะ เรามาออกเสียงพร้อมกันดูก็ได้ค่ะว่าเด็กๆออกเสียงถูกกันไหมนะคะ a u s t r a ลียนะคะอ่าโอเคประเทศต่อมาค่ะประเทศต่อมามีธงคล้ายๆธงแบบนี้หนูน่าจะเห็นอยู่บ่อยๆประเทศที่สี่เรามาดูธงอันนี้กันถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกว่าอเมริกาใช่ไหมคะประเทศอเมริกาเด็กๆลองดาส่คะ่ะว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงประเทศอเมริกาว่าอะไรดูจากใบงานที่คุณครูเขียนให้คุณครูเขียนไว้ว่าอเมริกาอเมริกา ใช่ไหมคะเราจะออกเสียงอเมริกาไม่ใช่อเมริกานะคะเวลาเราออกเสียงภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่าอเมริกานะคะอ่าไปต่อคะ่ะประเทศที่ห้าค่ะประเทศที่ห้าเราจะเรียบประเทศนี้ออกเสียงคล้ายๆที่เราออกเสียงภาษาไทยเลยว่าเวียดนามนะคะเวียดนามเราก็ออกเสียงคล้ายกันเลยเวียดนามอันนี้คือประเทศเวียดนามก็ เพื่อนบ้านเราเหมือนกันค่ะอยู่ใกล้ๆเราเหมือนกันและประเทศสุดท้ายที่เราเรียน<ม>คุณครูค,คะใบนี้คือใบอะไรคะใบกางกลางใบตรงกลางสีแดงๆเนี่ยนะคะลองหาข้อมูลดูสิว่าประเทศนี้ใสีแดงๆตรงกลางคือใบอะไรเด็กๆจะรู้จักไหมนะใครรู้จักบอกครูบีทีนะคะว่าใบตรงกลางคืออะไรประเทศนี้ภาษาไทยเราเรียกว่าแคนนาดาใช่ไหมคะภาษาอังกฤษออกเสียงคล้ายๆกันค่ะ ออกเสียงคล้ายๆกันเลยอ่านว่า can นะด่อ่ะตรงนี้ใบงานใบแรกก็มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะที่เป็นรูปธงชาติถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าธงประเทศไหนเป็นยังไงเราก็มาดูในหน้านี้ดูจากวิดีโอของคุณครูก็ได้ค่ะว่าตรงไหนสีอะไรนะคะอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้านบนด้วยนะลูกด้านแรกอันแรกชื่อ ส่วนที่สองคลาสก็คือชั้นค่ะส่วนที่สามนัมเบอคือเลขที่ค่ะ,ะเสร็จแล้วเรามาดูหน้าที่สองกันค่ะหน้าที่สองหน้าที่สองง่ายๆเลยใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียนชื่อประเทศที่กำหนดให้ที่กำหนดให้ตรงกับรูปภาพของธงชาติถ้าหนูจำไม่ได้หนูก็ลองเปิดดูใบงานในหน้าแรกดูซิว่าทำยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเด็กๆลองช่วยกันดูสิคะธงชาติอันนี้คุ้นๆมากเลยเอ๊ธงชาติประเทศอะไรนะใครจำไม่ได้แย่มากเลยนะคะเพราะว่าเป็นธงของประเทศเราเองเราต้องตอบว่าอะไรคะเด็กๆ Thailand ใช่ค่ะเราต้องตอบว่า Thailand เราก็เขียนคำตอบไปเลยที T ่ H A I L A N D Thailand หน้านี้คุณครูขอ,ขอทำตัวอย่างให้หนูแค่เท่านี้นะคะลูกแล้วที่เหลือ เด็กๆก,ก็ไปทำเองได้เนาะเพราะว่ามันเป็นการดูแล้วก็เขียนชื่อประเทศง่ายๆเราขอไปต่อหน้าที่สองค่ะหน้าที่สองตรงนี้เป็นการแข่งขันกีฬานานาชาติค่ะเขาบอกว่าการแข่งขันกีฬานานาชาติจงเขียนประเทศที่ได้คะแนนสูงไปต่ำตามลำดับเขาก็มีคนมาให้อยู่ทั้งหมด6คนใช่ไหมคะคนแรกมาจากประเทศอะไรเด็กๆดูซิสเปนคนที่สองมาจาก Thailand คนที่สมมาจาก America อ๋อไม่ใช่ค่ะ The United Kingdom ใช่ไหมคะอ่าคนที่สี่สกอร์สกอร์ก็คือคะแนนนะคะสกอร์ตรงนี้คือคะแนนสกอร์เขาได้ทั้งหมด90คะแนนค่ะดูธงชาติค่ะธงชาติมาจากประเทศอินเดียค่ะมาจากอินเดียมาดูผู้หญิงคนนี้บ้างค่ะสกอร์เขาได้79คะแนนค่ะ นี่สปอร์ตรงนี้ได้เจิบเคะแนนเขามาจากประเทศอะไรดูที่ธงชาติค่ะมาจากใช่นะและคนสุดท้ายมาจากเจแปนใช่ไหมคะคราวนี้เด็กๆด,ดูซิว่าเขาให้แรงแรงตรงนี้คืออันดับค่ะ Country ค,คือประเทศชื่อประเทศของแต่ละประเทศที่ได้ ลำดับนะคะเสร็จแล้ว e กอร์สกอ r e ก็คือคะแนนเราก็มาดูสิว่า rank ก็คืออันดับที่หนึ่งเด็กๆด,ดูสิคะว่าอันดับที่หนึ่งประเทศไหนอันดับที่หนึ่งที่ได้เก้าสิบคะแนนดูสิคะว่าด้านบนคือประเทศไหนเด็กๆเ,เห็นไหมลูกเด็กๆเ,เห็นไหมคะถ้าเห็นเห็นไหมว่ามีเก้าสิบคะแนนอยู่คนเดียวคือผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เราไปดูสิคะว่าธงเขาคือประเทศไหนนะเด็กๆคุ้นไหมคะสีส้มสีขาวและสีเขียวเขาคือประเทศอะไรดูใช่ค่ะประเทศอินเดียเราก็ตอบไปเลยได้ว่าอินเดียแบบนี้เด็กๆก็ดูไปเรื่อยๆประเทศที่สองเขาเขียนมาว่าอะไรคะเขาเขียนมาว่า Thailand ทายแลนด์หนูจำได้ไหมทงชาติท้ a ยแลนด์อยู่ตรงไหนคะเราก็ไปดูคะแนนของท้ายแลนด์ว่าได้คะแนนเท่าไหร่คะแนนท h ายแลนด์ได้เท่าไหร่คะได้แปดสิบกเราก็เขียนคำตอบของเราไปเลยว่า8ปดสิบหเสร็จแล้วเด็กๆก็ดูคะแนนของประเทศที่สามประเทศที่สี่คุณครูคาประเทศที่ห้ามันไม่มีคำตอบเลยคะ่ะ เรายังไม่รู้เราหาคําตอบไม่ได้เราไปดูประเทศที่หก่อนเลยประเทศที่หมีคําภาษาอังกฤษมาว่าใช่นะใช่นะคือประเทศอะไรคะเด็กๆใช่นะใช่นะประเทศคุ้นๆไหมลูกประเทศจีนค่ะประเทศจีนอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมลูกธงชาติเขาอยู่ตรงนั้นและคะแนนอยู่ด้านล่างฉะนั้นเราก็ได้คําตอบเลยว่าสกอร์เขาก็คือ 79พอหนูหาคำตอบของแต่ละข้อเสร็จหนูก็จะได้คำตอบของข้อ5มันจะเหลือ1ประเทศให้หนูเอาคำตอบเข้ามาใส่ค่ะโอเคครูขออนุญาตไปต่อนะคะไปหน้านี้ค่ะหน้านี้เราเคยทำในหนังสือเรียนกันมาแล้วค่ะเรามาดูการถามตอบค่ะเวลาเราเจอต่างชาติเราจะถามเขาว่าคุณมาจากที่ไหนเขามาจากไหนนะเราอยากรู้เราใช้ประโยคคำถามตัวนี้ได้เลยค่ะ นี่เราใช้ตัวนี้ได้เลยว่า where are you from ถามพร้อมกันไหนลองถามพร้อมกันสิคะ where are you from เราจะพูดเร็วๆก็ได้ว่า w h e r e you from หรือ Where are you from ก็ได้นะคะเด็กๆลองหัดพูดกันสิคะ Where are you from นะคะ,ะเราจะถามว่าคุณมาจากที่ไหนเด็กๆเ,เคยถามกันไปแล้วเนาะในห้องเวลาตอบเราสามารถตอบได้ว่า I'm From แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอย่างหนูจะบอกว่าคู่ค้าหนูมาจากประเทศเกาหลีคะ่ะก็จะเป็น I'm from Korea ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า Korea อ่ะเสร็จแล้วเรามาดูใบางานกันค่ะใบางานเขาจะให้หนูเขียนคำตอบใช่ไหมลูกเขาถามมาหมดเลยว่า where are you from เขาถามมา where are you from where are you from นะคะ where are you from ทั้งหมดเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ให้คำตอบมาฉะนั้นหนูก็เขียนคำตอบว่าอย่างประเทศแรกประเทศอะไรคะ Japan ใช่ไหมหนูก็เอาคำว่าเจ p a n ไปเขียนที่คำตอบด้านหลังเอาคำว่าเจ p a นนีนะคะไปเขียนคำตอบตรงนี้อ่าเสร็จแล้วมาดูข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่เขาขีดเส้นยาวๆมาอย่างเดียวเลยเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยใช่ไหมคะแสดงว่ามันขาดคำว่าอะไรก่อนมันขาดคำว่า am from แบบข้อที่สามค่ะหนูเอา am from มาเขียนก่อนค่ะ am from แล้วค่อยมาดูชื่อประเทศสิประเทศนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรสเปนหนูก็เอาคำว่าสเปนไปเขียนแบบนี้อย่าลืมจุด Full Stop ท้ายประโยคด้วยนะคะ,ะข้อ5ข้อ6ก็จะทำแบบเดียวกันก็คือให้ดูบุทงชาติแล้วก็ตอบสิว่าเรามาจากประเทศไหนนะคะ่วนในหน้าที่5ก็จะทำแบบเดียวกันเลย ให้หนูเขียนคำตอบโดยใช้โดยดูจากคำถามเขาถามว่า where are you from เหมือนเดิมใช่ไหมคะหนูก็ดูข้อที่7เรามาจากประเทศอะไรนี่ I'm from Singapore ใช่ไหมคะ Singapore ภาษาอังกฤษตัวแรกเด็กๆอย่าลืมนะคะชื่อประเทศภาษาอังกฤษตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วที่เหลือจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวแรกเท่านั้นนะคะ อย่างข้อที่8 Where are you from เราก็จะตอบว่า I'm from Canada สังเกตไหมคะว่าภาษาอังกฤษตัวแรกจะเป็นตัวใหญ่แล้วที่เหลือจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะอ่าที่เหลือให้เด็กๆทำเองเนาะไปข้อที่ไปหน้าที่6ค่ะหน้าที่6เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่รูปภาพประโยคให้ถูกต้อง หนูก็ดูประโยคด้านหลังสิคะประโยคด้านหลังเขาบอกว่าอะไรอย่างข้อแรกเขาบอกว่าอ m f r ม m Thailand I'm from Thailand, from Thailand หนูว่ามาจากรูปภาพไหนพอเด็กๆเ,เห็นแล้วว่า I'm from Thailand เอ๊ะไท a i ลน n d มันคุ้นๆไท a i ลน n d คือประเทศอะไรคะ ประเทศไทยใช่ไหมคะหนูหนูก็โยงเส้นมาเลยโยงยังไงก็ได้ให้สวยงามนะคะอ่าโยงมาแบบนี้ก็ได้หรือหนูจะทำเป็นเส้นตรงก็ได้ประเทศที่สอง I'm from the United Kingdom I'm from the United Kingdom เด็กๆ the United Kingdom คือประเทศอะไรนะสหราชอาณาจักรใช่ไหมคะเราก็โยงเส้นไปเลย พอหนุ่มคนเตะบอลน,นี่แน่นอนอ่ะเราก็โยงแบบนี้ง่ายไหมคะเด็กๆน่าจะง่ายเนาะครูขออนุญาตไปต่อในหน้าถัดไปเลยนะคะหน้าถัดไปหน้าที่เจ็ดก็เป็นแบบเดียวกันใช่ไหมคะก็โยงเส้นจับคููกับรูปภาพเหมือนกันขอเป็นคำไหนดีนะาคำที่สามค่ะคำที่สามเขาบอกว่า I'm from Vietnam เด็กๆเห็นคำนี้ไหมคะ V I T N A M เวียดนามหนูจำได้ไหมว่าเวียดนามทงเป็นแบบไหนนะถ้าจำไม่ได้เปิดกลับไปดูหน้าแรกค่ะเวียดนามจะเป็นธงที่มันมีรูปดาวค่ะในนี้มีตรงไหนบ้างที่เป็นรูปดาวมีดาวดวงใหญ่อยู่ตรงกลางเลยนี่เจอหรือยังเจอแล้วใช่ไหมคะเราก็โยงเส้นไปเลยค่ะนี่ I'm from Vietnam แบบนี้ เด็กๆลองดูซิว่าทําได้ไหมอ่ะเสร็จแล้วคุณครูคขอไปต่อหน้าที่แปดนะคะวันนี้ก็จะให้ทําถึงหน้าที่แปดก็อพอเดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้าเนาะในสัปดาห์นี้อ่ะหน้าที่แปดและหน้าที่เก้าเขาบอกว่าทําเครื่องหมายถูกหน้าข้อความให้สัมพันธ์กับรูปภาพเราก็มาดูก่อนค่ะเขาถามเหมือนที่เราทำแบบฝึกหัดที่ผ่นานๆมาเลยเขาถามว่า Where are you from นี่ดูตรงนี้นะ Where Are you from ใช่ไหมคะถามว่าคุณมาจากประเทศไหนที่เราทำใบงานกันไปแล้วเราก็มาดูสิธงชาติประเทศนี้เราต้องตอบว่าอะไรคะเด็กๆอ่าใช่ค่ะเราต้องตอบว่า I'm from Thailand I'm from Thailand หนูก็ดูสิคะคำตอบข้อไหนที่เป็น Thailand หนูใส่เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะเด็กๆอ่าใส่แบบนี้ใส่แค่หนึ่งข้อ ใส่แค่หนึ่งคำตอบนะคะเราก็ทำกันไปเท่านี้มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยมีทั้งหมดสิบสองข้อเด็กๆก็ตอบของตัวเองแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเช็คให้กันค่ะลองทําดูสิคะว่าทํากันได้ไหมไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนสามารถถามคุณครูได้นะคะทักมาในไลน์ส่วนตัวคูบีก็ได้ค่ะเดี๋ยวคูบีจะชี้แจ